สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลิปิกา องค์การรหัสนิสิต 65364275 วันนี้จะมาพูดเรื่อง void function procedure void function name parameter list โดยปกติฟังก์ชันทั่วไปจะส่งค่ากลับหนึ่งค่าด้วยคำสั่ง return ใช้ในกรณีที่ไม่ต้องการส่งค่าใดๆกลับ เราสามารถกำหนด return type ใน heading ให้เป็น void และอาจไม่ใช้คำสั่ง return ก็ได้ แต่แนะนำไม่ให้ใส่คำสั่ง return เป็นคำสั่งสุดท้ายของฟังก์ชัน การเรียกฟังก์ชันจะใช้รูปแบบที่ 1 function name ห้ามใช้การเรียกฟังก์ชันรูปแบบที่ 2 var เท่ากับ function name เพราะจะไม่มีค่าส่งกลับมาให้กับตัวแปร var ตัวอย่าง void function นะคะ output run สองครั้ง enter air pollution index 30% enter air pollution index 70 health hazard ค่ะ ตัวอย่างสังเกตว่าไม่ใช้ var เท่ากับ display message 10 วงเล็บ 15 output ที่ได้ก็คือ I am 15 year old really I am 46 years old wow ฟังก์ชันที่ไม่มีพารามิเตอร์ อันนี้ตัวอย่างนะคะ Parameter passing pass by value call by value การส่งผ่านค่าพารามิเตอร์จาก main ไปยังฟังก์ชัน จะส่งค่าสำเนาไปเท่านั้น จะไม่มีผลเปลี่ยนแปลงใน main Pass by reference การส่งผ่านค่าพารามิเตอร์จาก main ไปยังฟังก์ชัน จะส่งที่อยู่ของพารามิเตอร์ไปให้ ดังนั้นหากมีการเปลี่ยนแปลงค่าในตำแหน่งข้อมูลนั้นๆ ก็จะมีผลการเปลี่ยนแปลงค่าพารามิเตอร์ใน main ด้วย Call by value parameter การส่งผ่านค่า x จาก main ไปยังฟังก์ชัน change จะส่งค่าสำเนา copy ของ x ไปเท่านั้น จะไม่มีผลการเปลี่ยนแปลงค่า x ใน main อันนี้ตัวอย่างค่ะ output ที่ได้ก็คือ x in main before calling เท่ากับ 10 x inside function เท่ากับ 15 x in main after calling เท่ากับ 10 ค่ะ Call by reference parameter การส่งผ่านค่า x จาก main ไปยังฟังก์ชัน change จะส่งค่าตำแหน่งที่อยู่ของ x ไป หากมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงในค่าฟังก์ชัน ก็จะส่งผลกระทบมายัง x ใน main ด้วย อันนี้คือตัวอย่างค่ะ output ก็คือ x in main before calling เท่ากับ 10 x inside function เท่ากับ 15 x in main after calling เท่ากับ 15 ค่ะ Pass by value calling block function call one way passing ส่งค่ากลับได้อย่างมากหนึ่งค่าโดยผ่านคำสั่ง return expr. Pass by reference parameter ยังไม่มีค่ามาก่อน parameter ถูกให้ค่าในฟังก์ชัน Calling block parameter มีค่ามาก่อนแล้ว ฟังก์ชัน call parameter ถูกเปลี่ยนค่าในฟังก์ชัน ลักษณะการเรียกฟังก์ชัน call by value ค่าสำเนาของ 25 จะถูกส่งไปยังฟังก์ชัน การ call สามารถใช้พารามิเตอร์ได้ดังนี้ ค่าคงที่ constant ตัวแปร variable นิพจน์ expression call by reference ค่า address 4000 จะถูกส่งไปยังฟังก์ชัน การ call สามารถใช้พารามิเตอร์ได้เพียงกรณีเดียวคือตัวแปร variable maximum ตัวอย่างค่ะ output ก็คือ enter three floating point number 10.5 30.1 25.2 maximum is 30.1 ค่ะ min and max อันนี้คือตัวอย่างนะคะ output ก็คือ enter three floating point number 10.5 30.1 25.2 maximum is 10.5 เอ้ย maximum is 10.5 maximum is 30.1 min max call by reference output ที่ได้นะคะก็คือ enter three floating point number 10.5 30.1 25.5 minimum is 10.5 maximum is 30.5 ให้สังเกตตรง double ดอกจัน double ดอกจัน แล้วก็ double ดอกจัน min double ดอกจัน max ค่ะ Swap อันนี้คือตัวอย่างนะคะ output ที่ได้ก็คือ enter two integer 12 7 before calling a เท่ากับ 12 b เท่ากับ 7 after calling a เท่ากับ 7 b เท่ากับ 12 ค่ะ Sorting คำ output enter three integer 12 7 5 ก็จะได้ 7 12 5 7 5 12 5 7 12 ค่ะ คำถามทำไมต้องเรียกฟังก์ชันว่า swap min and a and b c สองครั้ง อันนี้คือตัวอย่างค่ะ output ก็คือ3บวก5เท่ากับ8 15ลบ9เท่ากับ 6 อันนี้คือตัวอย่างค่ะ output ก็คือ3บวก5เท่ากับ8 15ลบ9เท่ากับ 6 ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ